สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูกลับมาอีกแล้ว แต่วันนี้เราอยู่กันที่หัวข้อIG นะคะสำหรับคนที่อยากได้ยอด follow IG นะคะสำหรับคนที่เปิดร้านขายของหรือว่ารับออกแบบรอยสักอย่างตัวอย่างนี้นะ หนูขออนุญาตพาไปที่หน้าเว็บค่ะ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้สำหรับใครนะคะที่อยากสมัครไปพร้อมๆกับหนูคลิกลิงก์ที่ใต้โพสต์และคอมเมนต์และใต้คลิปนี้ได้เลยนะ พอคลิกเข้ามาแล้ว หน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้กดสมัครสมาชิกที่นี่ได้เลยจ้า กรอกข้อมูลตามนี้นะ แล้วก็กดยืนยันฉันเป็นมนุษย์อีกทีนึงนะคะ สุดท้ายแล้วกดสมัครใช้งานค่ะ และมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Google ได้เช่นเดียวกัน แต่สำหรับหนูหนูมี user อยู่แล้วหนูขออนุญาตกลับไปใช้ user ตัวเองนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้พี่ๆดูเนาะ สำหรับใครที่สมัครใหม่นะคะ ได้ user มาแล้วได้รหัสผ่านมาแล้วมาลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะคะ มีฟังก์ชันให้เลือกมากมายอย่างที่หนูเคยรีวิวไป แต่วันนี้เราอยู่กันที่ IG ก็กดไปที่ IG ได้เลยค่ะ มาเริ่มหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ วันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะคะ เรากดไปที่เพิ่มผู้ติดตามค่ะ มาเลือกบริการอีกทีค่ะ มีบริการให้เลือกมากมายเลย แต่วันนี้หนูจะเลือกเป็นตัวแรกให้พี่ๆดูก่อนเนาะ เพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวลิงก์ตรงนี้ให้เรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ คัดลอกลิงก์มาได้เลย แล้วก็กลับไปที่หน้าเว็บกดวางลิงก์ได้เลยนะ วันนี้หนูจะเพิ่มสัก100ให้ทุกคนดูก่อนนะ เวลาเฉลี่ยประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายประมาณนี้ถูกมากๆเลยสำหรับ engagement ที่เราจะได้ แล้วก็เพิ่มความเชื่อถือหน้าโปรไฟล์ของเราด้วยนะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ถ้าเราเห็นแถบสีเขียวนี้แล้วแสดงว่าทางเว็บได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยรายละเอียดก็จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะคะว่าออเดอร์ได้ถูกสั่งซื้อไปแล้วหรือยัง ไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นขึ้นออเดอร์ รอดำเนินการอยู่นะ เป็นออเดอร์ล่าสุดจะมีวันที่คอยบอกอยู่ตรงนี้นะ และเรียกออเดอร์ตรงนี้หนูอยากให้ทุกคนจำไว้ดีๆนะคะต่อไปเป็นบริการเติมเงินค่ะ บริการเติมเงินจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางค่ะ มี True Money Wallet ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ซองอ่องเปา Wallet ค่ะ แล้วก็คริปโตนะ และชิวเพย์ค่ะ ใส่ยอดเงินแล้วกดจ่ายตรงนี้ได้เลยนะสำหรับใครนะคะที่อยากแนะนำเพื่อนไปที่แนะนำเพื่อนได้เลย กดคัดลอกลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนได้เลยนะคะ และถ้าหากเพื่อนพี่ๆนะคะ คลิกลิงก์ที่สมัครใช้งานผ่านลิงก์ของพี่นะคะ พี่ก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเพิ่มไปเลย 5% แล้วถ้าสำหรับใครอยากให้ทางเว็บช่วยเหลือหรือติดขัดอะไรนะคะ ไปที่ตัวช่วยเหลือได้เลย ฟังก์ชันนี้จะรองรับ ทุกการแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเติมยอด เติมเงินเข้าไปแล้วยอดเข้าช้าหรือยอดปั๊มช้านะคะ และเลขออเดอร์ตรงนี้ข้างต้นที่หนูบอกให้พี่ๆจำไว้เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ และถ้าหากใครจำไม่ได้ไปที่ประวัติการสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก๊อปเลขออเดอร์แรกของพี่นะ มาใส่เลขออเดอร์ตรงนี้ ช่องข้อความเราอยากใส่อะไรเพิ่มเติมเราก็ใส่ได้เลย แล้วก็แนบไฟล์ได้ด้วยนะ สุดท้ายแล้วก็ส่งตั๋วค่ะ และมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เป็นช่องทางไลน์คลิกได้ทั้งสองอันเลยนะ ไม่ว่าพี่จะคลิกช่องทางไหนก็เป็นช่องทางไลน์ทางแชทของทางเว็บนะคะ มีทีม support อยู่ 24 ชั่วโมงแก้ไข 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะ ไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องกังวลใจอะไรเลยตอนนี้หนูขออนุญาตพาทุกคนกลับไปที่โปรไฟล์ IG นะ ยอดฟอลยังเท่านี้อยู่นะคะ หนูขออนุญาตกด refresh เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงนะ ยอดฟอลก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าใช้เวลาสั้นๆนะ แป๊บเดียวเอง ทางเว็บแจ้งไว้ว่าประมาณ 17 นาทีนะ แต่ตอนนี้ 2 หรือ 3 นาทีเอง ยอดฟอลก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย หนูคิดว่าทางเว็บก็จะแจกเราอีกเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเฉลี่ยเนาะ แล้วทุกคนที่ดูหนูอยู่ทุกวันก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเว็บนี้นะแจกจริงๆ แจกอยู่ตลอดเลยสำหรับใครนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วและตัดสินใจได้แล้วว่าอยากสมัครนะคะ หนูฝากลิงก์ไว้แล้วนะคะ ที่ใต้คลิปใต้โพสต์และใต้คอมเมนต์ คือกดเข้ามาลองสมัครได้เลย แล้วก็ลองใช้งานเว็บดูนะคะ ถ้าหากดีก็บอกต่อกับเพื่อนๆด้วยนะ และวันนี้หนูไม่มีอะไรแล้ว ฝากติดตามวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ